ครับและการแสดงของสภาวัฒนธรรมอำเภออุบลรัตน์ของเราในวันนี้นะครับ เป็นการแสดงเพื่อต้อนรับท่านประธานในพิธี นายเจริญแซ่เต็งเลขานุการนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นวันนี้ ท่านให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดของเราในวันนี้ครับ วันนี้การแสดงของสภาวัฒนธรรมอำเภออุบลรัตน์ของเรานะครับ ได้นำการแสดงเทิดพระเกียรตินะครับในหลวงรัชกาลที่ 10นะครับมาทำการแสดงต้อนรับท่านประธานครับ ไม่ทราบว่าท่านนักแสดงทุกท่าน
นักแสดงพร้อมแล้วนะคะ
นักแสดงพร้อมแล้วนะครับ ผมขอมอบเวทีนี้ให้กับสภาวัฒนธรรมอำเภออุบลรัตน์กับการแสดงต้อนรับท่านประธาน ขอเสียงปรบมือต้อนรับครับ
น้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ร่มโพธิ์ทองแห่งพระมหานพปฎลเศวตฉัตร คลุ้มเกล้าชาวอีสาน ด้วยกาลบัดนี้ปวงข้าพระพุทธเจ้า พระสงฆ์นิกรในร่มพระบารมี ขอถวายสดุดีพระเกียรติยศสูงยิ่ง แห่งพระราชวงศ์จักรี ผ่านการแสดงเทิดพระเกียรติชุด สานฮักถวายพ่อหลวง เหนือเกล้าชาวอีสาน บัดนี้จักได้เวลาอันเป็นมหามงคล จึงได้นำทุกท่านเข้าสู่การแสดงณ บัดนี้
ขอนแก่นดินแดนผ้าไหมพร้อมเพรียงดวงใจเทิดไทยองค์ราชัน พสกนิกรชาวไทยรักมั่นน้อมใจร่วมกันถวายพระพรทรงเป็นมิ่งขวัญของทวยราษฎร์ขอน้อมอภิวาททั่วฟ้าอมรหาทรงเป็นแบบอย่างของราษฎรชาวเมืองแก่นคอนสำนึกในพระคุณ พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่10ดุจดังน้ำทิพย์จากฟ้าเทวา ทศพิธราชธรรมล้ำค่าเพื่อปวงประชาชาติไทยเจริญมหานครขอนแก่นเมืองใหญ่ทั้งพี่น้องชาวไทยแต่ต้องสรรเสริญพื้นพระสุธาที่พระองค์ดำเนินขอจงทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน เป็นบุญล้น ของคน ทั้งพ้องดังแสงเรืองรอง ส่องมา สู่ ชาวไทย ทุกทิศ ทั่วท้องธานี ทุกทุกชีวิต ปลาบปลื้มยินดี ขอน้อมเกล้า ถวายพระพรเราชาวนคร ขอนแก่นยินดี น้อมเทิดไทยวงพระจักรี จะทำความดี ถวายพระองค์ ขอนแก่นดินแดนผ้าไหมพร้อมเพรียงดวงใจเทิดไทยองค์ราชัน พสกนิกรชาวไทยรักมั่นน้อมใจร่วมกันถวายพระพรทรงเป็นมิ่งขวัญของทวยราษฎร์ขอน้อมอภิวาททั่วฟ้าอมรหาทรงเป็นแบบอย่างของราษฎรชาวเมืองแก่นคอนสำนึกในพระคุณ พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่10ดุจดังน้ำทิพย์จากฟ้าเทวา ทศพิธราชธรรมล้ำค่าเพื่อปวงประชาชาติไทยเจริญมหานครขอนแก่นเมืองใหญ่ทั้งพี่น้องชาวไย แซ่ซ้องสรรเสริญ พื้นพสุธาที่พระองค์ดำเนิน ขอจงทรงพระเจริญ ยิ่งยืนนาน เป็นบุญล้นของคนทั้งพ้อง ดังแสงเรืองรอง ส่องมาสู่ดิน ชาวไทยทุกทิศ ทั่วท้องธานี ทุกๆชีวิต ปลาบปลื้มยินดี ขอน้อมเกล้า ถวายพระพร เราชาวนครขอนแก่นยินดี น้อมเทิดไทยวงพระจักรี จะทำความดี ถวายพระองค์ ขอนแก่นดินแดนผ้าไหม พร้อมเพรียงดวงใจเทิดไทยองค์ราชัน พสกนิกรชาวไทยรักมั่น น้อมใจร่วมกันถวายพระพร ทรงเป็นมิ่งขวัญของทวยราษฎร์ ขอน้อมอภิวาทช่อฟ้าอมร พระทรงเป็นแบบอย่างของราษฎร ชาวเมืองแก่นคอนสำนึกในพระคุณ พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 ดุจดังน้ำทิพย์จากฟ้าเทวา ทศพิธราชธรรมล้ำค่า เพื่อปวงประชาชาติไทยเจริญ มหานครขอนแก่นเมืองใหญ่ ทั้งพี่น้องชาวไทยแซ่ซ้องสรรเสริญ พื้นพสุธาที่พระองค์ดำเนิน ขอจงทรงพระเจริญ ยิ่งยืนนาน
โอ้ยอ้ายเอ้ย สาวหมอลำคือน้อง นี่หมายปองแต่คุณพี่ บ่าวผู้ดี ของน้องนี่เออ เหตุจังไหนน้อพี่ สิได้พัวดอกซ้อนไปตอนอีเมนะคะ ตามลายามอย่างด้วยนะ น้องอยากจูงแขนอายไปซ้อนซ้อนเสือเบิ่งเด้เด้ ละแม่นได้อายผู้เท ละแม่นได้อายผู้เทถึงไผสิเลกะสิบ่ซากะจังว่าเหี่ยวก้อยกาว่าตูมกาหอยตอง ตา หิวตองตอละแขนอยู่แปะปลายหิวตองตอละแขนอยู่แปะปลายลมมาสีพี่น้อยน้อยพัดไปตองอยู่ ตองอยู่ ตองอยู่ ว่าข้านั่นเด้อว่านั่นเด้อละเจ้าผู้แพ้สีสิวแข้งสีสอยนางยำรองผู้สายน้อยสายแน่นเจ้าผู้แก่เป็นแหวน แฟนแหวนแฟนแหวนเสร็จแล้วพี่ชายเอ่ยแม่นได้หลวงแค่แปดอุ้ยแสงเสียนได้เบือนทวีแสงเสียนได้เบือนทวีคนแต่เทเจ้ากี่มีลาสีสลา หวานใจ เอ่ยใครเอ่ยเป็นแฟนของพี่ แม้ว่ายังไม่มีน้องมีพอจองจะขัดข้องไม่เออสองเราต้องเพิ่งพบกันมาเชื่อมสัมพันธ์กันจะดีไหมเอ่ย ยกให้เก็บอย่าเก็บอยู่เลยมาเสยเตยเวยเดี๋ยวไปเขาเตยไปสอง หิวตองตอละแขนอยู่แปะปลายหิวตองตอละแขนอยู่แปะปลายนางกะน้องผู้เดียวได้บ่มีไผส่ง ไผส่ง ไผส่ง ว่าข้านั่นเด้อว่านั่นเด้อละนางอยากจะส่วนมอง ส่วนมองมาติดที่สวนมองส่วนมองของอายจากว่า จากว่า เสร็จแล้วคิดมองเจ้าผู้ปัวดอกการส่งน้องละแด่พ่อแม่ส่งน้องละแด่พ่อแม่แล้วขึ้นแก่หน้าน้องแก่พอสีแพ้ไปใส่เอียง หวานใจเอ่ยใครเอ่ยเพชรแดงของพี่ แม้ว่ายังไม่มีน้องนี่ขอจองจะขัดข้องไม่เอ่ยสองเราถ้าเพิ่งพบกันมาเชื่อมสัมพันธ์กันจะดีไหมเอ่ย ยกให้เห็นอย่าเก็บอยู่เลยมาเสยเตยเวยเดี๋ยวไผเขาเตยไปสอง ยิ้วต้องตอนละแกนอยู่แปะปลายยิ้วต้องตอนละแกนอยู่แปะปลายนางกะนอผู้เดียวได้บ่มีไผส่ง ไผส่ง ไผส่ง ว่า นั่นเด้อว่านั่นเด้อดวงอยากยอดสวนมอน สวนมอนมาติพี่สวนมอนสวนมอนของอ่อยจากว่า จากว่า จากว่าแต่แล้วคิดบางเอ่ยเจ้าผู้ทวงดอกตามสนดอกละแดโทแม่สนดอกละแดโทแม่ไล่ขึ้นแก่หนาบอนแก่พอสีแพ้เอ้ยใส่เพียง
ขอเสียงปรบมือให้กับสภาวัฒนธรรมอำเภออุบลรัตน์อีกสักครั้งหนึ่งครับ
สวยงามมากค่ะนะคะสำหรับการรำนะคะเทิดพระเกียรตินะคะในหลวงรัชกาลที่10นะคะแล้วก็รำงิ้วตองต้อน
ใช่ครับเป็นกิจกรรมเป็นการรำที่สวยงามมากนะครับวันนี้ท่านจัดหนักจัดเต็มเพื่อท่านประธานในพิธีของเราในวันนี้ครับ
อ่อนแฟน ค่ะ ซึ่งการแสดงชุดนี้นะคะดูแลและควบคุมโดยท่านประธานสภาวัฒนธรรมคุณอนงศิลป์สิงหาพรหมค่ะ ลำดับต่อไปนะคะจะเป็นการแสดงอีกชุดหนึ่งของเราค่ะน้องเต๋า
ครับผมเป็นการแสดงจากโรงเรียนภูวัฒน์พิทยาคมนะครับวันนี้มาเต็มรูปแบบครับมาในรูปแบบของวงโปงลางครับ
ค่ะตอนนี้ก็ให้น้องๆได้เตรียมตัวนะคะในระหว่างที่น้องๆเตรียมตัวนะคะดิฉันขอแจ้งนะคะ